กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนพบกับช่องสาวรจนา สาวรถให้สาวพอนทีบมาขายเครื่องให้พี่น้องเอ้ย นอนห้องก็ตื่นผมมาขายเครื่องให้กะหัวหยองหัวยอง
สาวรถเพิ่นก็ซอยอันเสื้อซองโตพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ มาหลินนำสาวรถต่างมาหลินเด้อพี่น้อง
ไป ตามมาเล่นพี่น้อง
ไปขายเครื่องต่างไปหลิน
เดี๋ยวสาวรถสิไปเอาพุ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้สาวอันพอนทีบจับกล้องให้ ไปรีวิวพู้นแหละ
ไป
ไปกับบ้านยัง เอาสิไปเอา ขี้งัว
สบายดีเด้อแม่
ขี้กล้วย บ่ขี้งัว สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้สาวพรก็มาเป็นมือกล้องให้สาวรจนาพี่น้อง
ไปเอาฝุ่นเมื่อใส่ยันผักเทียมพี่น้องเอ้ย ลองตัวคุมได้สามคนที่เพื่อน
<laughs> เอออันนี้นะกระบะอันนี้นะเป็นตาอยากได้แท้ ไปปลูกผักหอมใส่
แล้วจอแล้วที่ใส่เป็นปูบัว
อืม
หยุดไว้ซะก่อนไปพ่อยังไทยจ้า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 
ตอนนี้สาวพรก็มาเป็นมือกล้องให้สาวรจนาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง FC สาวรจนาเบิดสุขุสุคนเนาะ โอ้ผู้บ่าวเตะตะเกาะอ่ะ
ว่าได้ต้องก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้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 
โอ้ <laughs>
ว่าสลามนะพี่น้องเบิ่งแพทย์
เตะเก่งไง
1-2เนาะพี่น้อง
โอ้เดินเตะตะเกาะก็เหมาะเจาะขนาดเนาะ ใกล้คอกงัว งัวก็มีแต่งัวพันธุ์พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ ปาดโต
หาข้างนอกด้วยครับ
สาวรจนาเพิ่นสิเข้าไปเอาฝุ่นเนาะสาวพรคือสิบ่กล้าเข้าไปแล้วพี่น้องย้านงัว งัวตัวใหญ่ก็ดอ อยู่ลาวเฮาเขตบ้านสาวพรก็จะมีที่นี้ที่เดียว
เดี๋ยวจะอาหารงัว
ก็จะมีที่นี้ที่เดียวพี่น้อง เลี้ยงงัวพันธุ์เนาะ บ่อนใส่น้ำให้งัวบ่นี่
แม่นใส่น้ำใส่หัวอาหารอะไร เครื่อง
อืม มีแต่งัวเถิกเนาะ งัวพันธุ์ก็มีแต่งัวเถิก
งัวแม่ปล่อยไปดิ
อืม
เอาพูดเมื่อใส่ยันผักเทียมก่อนพี่น้องเอ้ย
ลุงชายเพิ่นซื้อแนวมาแต่ไทยพู้นบ่นี่
แม่นเพิ่นซื้อมาแต่ไทยแน่
อืม
บางหันเพิ่นปล่อยได้งัวตัวนี้น่ะ ปล่อยมันจ่อยนี่น่ะ
อืม
เป็นอันเอาเข้าคอกไว้
อืม งัวพันธุ์
กินเคยกินสนุกเด้ไปปล่อยธรรมชาติมาเลย
งัวพันธุ์หากินบ่ค่อยเป็นดอกคันนอกจากเลี้ยงในคอก ป๊าดเพื่องพี่น้อง เพื่องให้งัวกุ้มอยู่บ่นี่แต่ฮอดยามมันแล้วเขานี่
เรือ
เหลือบ่ อืม คือสิซื้อเขานี่เป็นเท่าไรพุ่นแล้วนี่เนาะ
ซื้อแน่
เพื่องตัวเองแน่เนาะ บ้านนั้นบ้านสามีสาวรจนาพี่น้องเพิ่นมีงัวพันธุ์เนาะหญ้าเพิ่นมีคอกคักแหน่
มีพรถกับบริยูดอกเพิ่นไปเฮ็ดเฮือน
อืม
อยู่เฮือนเนื้อพุ่น
สามีเพิ่นก็บ่ได้อยู่เพิ่นไปเฮ็ดเฮือนว่าซะสาวรถเพิ่นเขามาเอาฝุ่น
ไปเฮ็ดเฮือนรับจ้างบ่ได้เงินใช้อีกพี่น้อง
มาเอาฝุ่นจะไปใส่ผักเพิ่นน่ะ
มันก็ขี้แกบดอก
มีแต่ขี้งัวไอ้ต้อยได้ทางพื้นนี่กันเนาะ
เอาขี้แกบมาใส่ได้ง่วงก็ได้ออก
อืม
พอแล้วเอาอะไรอย่าเมื่อบ่หอดเฮือน
<laughs>
มันหนัก ไปออกออกออกหยัดงัวเดี๋ยวมันมาเลยใหญ่ๆมันมาเลย
อืม งัวแม่ก็โตบักใหญ่เนาะเพิ่นมาซื้อมาเป็นคู่ได้นี่เนาะ แต่บิดเราคือสิซื้อมาเป็นคู่จั่งได้ออกแม่แพ้ลูกหลายปานนี้
แล้วมันหลายปีหลายๆเอามาหลายปีเลย
อืม คือสิแม่นรุ่นลูกรุ่นลูกเพิ่นนะแถวนี้เนาะ อืม งัวลาดเราก็มีบ่
แม่นงัวละ
งัวลาด
ชาวโต
งัวลาดปล่อยไป
เออชาวโต
โถงัวลาดก็20โตพี่น้อง
แต่แรกยังว่าเพื่อนเนี่ยยังเอาไว้
อืม
ฮะไม่ไปสัมภาษณ์ผู้เจ้าของงัวผู้นี้ผู้เจ้าของงัวผู้หมวกลายผู้นี้
อืม เจ้าของงัวบ่น่ะ
เออเจ้าของงัวไปสัมภาษณ์โลดนะ แล้วเถื่อยังมีผู้มาเป็นลูกไผ่อีก
เพิ่นอันสิบ่สัมภาษณ์ทางกล้องเด้อข่อยนี่ ฮะ ข่อยสิบ่สัมภาษณ์ทางกล้อง
สัมภาษณ์ทาง
ข่อยสิสัมภาษณ์สดๆโลดข่อยนี่
เป็นหยัง
<laughs> ปาดไก่กับพี่น้องแน่ผู้ไก่เพิ่นเนาะ อุดม
สดๆ ว่าซั่น สาวพร เห็นผู้ชายบ่ได้เด้อพี่น้อง
เอางัวเราก็หลายเนาะ ไก่เราก็หลาย นาเราก็หลาย สิสัมภาษณ์เราสดๆโลด ปาดโตพี่น้อง มื้อนี้พู้น
สาวพรทิพย์
หืม
แบ้แล้วก็มีหลายโตอยู่ไทย
แบ้ก็มี ปาด ของ
สัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์
ของลาวหรือของพ่อของแม่แล้วโดยเฉพาะ หรือนำกัน นำกัน เออ
แบบว่าเลี้ยงบัดยาม
เออ
กัน
ของนำกัน ปันกันเนาะ
ของพ่อของแม่ก็ส่ำของลูกของเต้านำกันนั่นแหละ
ก็ง่ายกับได้อยู่เลี้ยงกับของผู้นั้นละ
ว่ากินน้ำกินน้ำเอื้อ
บ่อนน้ำตัวน่ะ บ่อนเฟืองเนาะ บ่อนเฟือง บ่อนน้ำ
ใส่ได้นะ น้ำมันทำมันแตกเลย ป้า สาวพรทิพย์ความสูงน่ะส่ำกันกับเจ้า
กลัวข่อยอีก กลัวข่อย ไปแนมเบิ่งนะ ไก่กะหลายพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นคกสีเนาะ เพิ่นมีคกสี เพิ่นกะ คันให้กินห้ำแฮงขี้ตุ้ยเนาะ
กินน้อยหนึ่ง
บ่ โอ้ย น่ะ น้ำก้นนะบาดนี้
หลอกอีหยังก่อนเนี่ยนี่นะ
ทางกะผู้บ่าวเตะตะกร้อ
หลอกยังลาว
จะหลอกลวงข่อยอีกบ่
จะไปหลอกลวงเจ้าเพิ่งบ่ได้
เช้ามื้อนี้สาวรถพาชม อัน ชีวิตของอันนี้เนาะ ชีวิตทางครอบครัวเพิ่นเนาะว่า อันนี้ให้กินห้ำบัดนี้
ขออนุญาตมันเหยียบถ้าพอนทีบ
มาสัมภาษณ์ผู้เจ้างัวนี่ เรามีผู้หมั้นผู้หมายไว้แล้วบ่เนาะ <laughs> คือผู้ดุผู้หมั้นแท้ เจ้ามีแหละ
หยัง
เจ้ามีผู้หมั้นหมายไว้แล้ว
ยังบ่ฮู้
บ่มีบ่ ซั่นละข่อยสิมาหมั้นเจ้าไว้ เดือนหน้าข่อยสิมาขอ <laughs> เจ้าคือผู้ดุผู้หมั้นแท้ <laughs> โอ้ กินห้ำเลยพี่น้อง โตใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย สาวพรบ่กล้าเข้าใกล้เด้อนั่น
เด้อ เด้อ เด้อ
ตุ้ยเนาะตัวนี้เนาะ
มันอยากดื้อตัวนี้
ตัวนี้ตุ้ย งัวแบบนี้บ่เขาเจ้าเลี้ยงเอานมนะ
บ่ งัวพันธุ์นมต่างหาก
เออ ข่อยเลยว่างัวอันนี้บ่เขาเจ้าไปเลี้ยงเขา
อันงัวเขาเอิ้นงัวไทยใหญ่ แน่ๆ โอ้โห
เออ ใส่น้ำให้กินคืออันหมูนี่เนาะ
แล้วแต่เขาบ่อยากใส่ก็ได้ ดื้อไปเลย
เบิ่งผู้บ่าวเตะโต๊ะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวรสเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรส สบายดี